ขยะมีประโยชน์อย่างไร ขยะหรือของเสีย เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกเกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งแวดล้อม และมีผลต่อสุขภาพของเรา และขยะก็กำลังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะสาเหตุใด นั่นก็คือจำนวนประชากรที่มีมากขึ้น การขยายตัวทางเศรษฐกิจและทางอุตสาหกรรม ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ขยะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยในปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีขยะสะสมถึง 26.77 ล้านตัน หรือเทียบเท่ากับตึกใบหยกถึง 139 ตึกเลยทีเดียว และในเมื่อขยะมีมากขึ้น เราจะสามารถทำอย่างไรให้ขยะเหล่านี้ได้มีจำนวนลดน้อยลง นั่นก็คือการคัดแยกขยะนั่นเอง และขยะเหล่านี้จะสามารถสร้างประโยชน์อะไรได้อีกบ้าง บริษัทระยองกล๊าสอินดัสทรีจำกัด จึงได้มีโครงการ Gift from Glass ขึ้นมา โดยการนำบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ใช้แล้วนำมาบริจาคให้กับบริษัทบางกอกกล๊าสและบริษัทในเครือ โดยบรรจุภัณฑ์ดังกล่าวจะนำไปจำหน่าย และนำเงินรายได้ทั้งหมดมาเพื่อจัดงานวันเด็ก ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาถึงวันที่ 5 ธันวาคม มาร่วมกันบริจาคเพื่อลดจำนวนขยะและสร้างความสุขให้ลูกหลานของท่าน